วันนี้เพื่อนๆของบอสบ้านนานะฮะมาเยี่ยมที่สวนของบอสบ้านนานะฮะเป็นกลุ่มนักธุรกิจ BNI นะฮะ Supreme Chapter นะฮะมา meeting กันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูสวนของบอสบ้านนาด้วยนะฮะนี่กระต่ายก็ปล่อยให้มันอิสระแบบนี้
อืม
อ่ามีกระต่ายนะฮะไก่
นี่คือเมนูรอบหน้าใช่ไหมครับเหนือกระต่าย
<laughs> ข้างหลังจะมีไก่เยอะนะฮะมีไก่มีเป็ด เป็ดแมนดารินตอนนี้สวยละ มันมันมันผัดขนแล้วพี่พี่แบม
เป็นแมนดารินเหรอ
นะฮะนั่นนั่น
อืม
อ่า อันนี้คุณแม่ อ่า คุณแม่ครับ
คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อนนิวัฒน์ครับ อ่า เป็นกลุ่มเพื่อนเพื่อนๆที่มา เดี๋ยวแม่เอาไข่ไก่มาตั้งเป็นแผงโชว์เลยนะฮะ เพราะเพื่อนเพื่อนๆจะช็อป
สวัสดีค่ะ
จะช็อปจะช็อป
อ่า เดี๋ยวเราจะมีไข่ไก่อารมณ์ดีมาตั้งขายนะครับ
เอาเลยครับ
คุณแม่ก็จะ
แสดงว่าพี่วัดเหมือนของคุณพ่อไม่ได้เหมือนแม่
อ่าฮะ
พูดเล่นค่ะเหมือนกันค่ะ
ไข่แผงเท่าไหร่ครับแม่
แม่เดี๋ยวเอามาตั้งเลย เพราะว่าคุณแม่เขาดูแลไก่แล้วเขาก็แบบดูแลดีมากนะฮะ
มีห้องน้ำแล้วที่บอกว่า
มีห้องน้ำแล้วเมื่อก่อนเขา
นะฮะห้องน้ำ
อยากกินไข่ออร์แกนิกแล้ว
ตอนก่อนทุเรียนเลยเลยไม่ใช่เหรอ
เคลียร์หมดแรงงีบไปพักเลย
พี่แบมเอาเอาไข่ต้มไหมเดี๋ยวให้แม่ต้มไข่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่
เอาเอาเอาเดี๋ยวสั่งไข่ไปกินเลย
ทอดทอดไข่ด้วย
ได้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 
โอ้ยมีเป็ดด้วย
เพราะว่าเดี๋ยว
ไข่อารมณ์ดีเนี่ย
ฮะ
ที่ตอนนี้มึงเลี้ยงอิสระมากอ่ะ
อันนี้เป็ด เมนเดลีนฮะ อิสระเลยเขาเขาอยู่กันแบบอิสระ
เออ เออ
โอ้ดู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 โอ้มันมันขมมันขมใหญ่เลยตัวเล็กตัวใหญ่
นะ
เหรอแล้วมันไม่หนีไปตรงอื่นเหรอวะนี่วะ
ไม่ไม่หนีครับ มันจะมันจะรู้กันละ นี่นี่แมนเดลินกำลังสวยเนี่ยเนี่ยแมนเดลินสองตัวนั้นน่ะ
ตรงไหน
น่ะน่ะ
อ๋อ นั่นไง
อ่า
โอ้ยไอ้ตัวนี้คืออะไรวะ
เป็ดแมนเดลิน
เป็ดแมนดารินเหรอ
ใช่ เป็นเป็ดที่สวยที่สุด
ไก่แจ้
ที่ว่าที่ว่าเวลาไปกินเป็ดแมนดาริน
เป็ดสวยๆไม่
ที่ที่ที่เป็น
ที่ไปย่างอะนะ
เขาไว้เขาไว้เลี้ยง
เป็นฐานเป็นปักกิ่งอะ
เลี้ยงเลี้ยงสวยๆมั้ง
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดเลี้ยงสวยงามแมนเดลินเป็ด
สวยงาม
อ๋อ
สวยงาม เป็นเป็ดที่
ไม่ได้เลี้ยง
เนี่ยดูสวยขนาดนี้ไปกินมัน
ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุด
ในบ่อมีแม่
ทำไมอะ
เอาก็เผื่อมันอร่อยอะพี่
ปลาช่อนมั้ง
เผื่อมันอร่อยอะลองกิน
ฮะ
เออ
ในบ่อมีแม่
ดูเลย
เออ
ปลาช่อนมั้ง
เอาเลย ลองกินดูว่าอร่อย
ผมไม่กินเนื้อ
น่าน่าจะมี
ไหมเผื่ออร่อย
เอาไปย่างเลยนะ
งง
อืม
แม่ปลาช่อน
เดี๋ยวเรา
เอ้าก็คุณเลี้ยงไก่แจ้ไง
เราขอของ
อ๋อ
ย่างไปเลย ลองดูย่างเลย
เอ้าคุณเลี้ยงไก่แจ้ก็จะเจอแม่ปลาช่อนไง
อ๋ออ๋อ ส่วนเป็ดนี้ก็เป็นคอดักเป็นเป็ดสวยงามนะฮะ อันนี้เราก็ อันนี้จะเป็นอ่ากรงกรงไข่ไก่นะงั้นอันนี้จะกรงเป็ด
อ๋อ น้ำเป็ดแมนดาริน อ๋อ น้ำเป็ดแมนดาริน
ครับ
เฮ้ยแล้วเวลาเราทำกรงกรงกรงไก่เนี่ย เราต้องให้มีบ่ออยู่ข้างล่างเหรอ
ฮะ
โอ้ยปลาไง
ใช่มันมัน
ขี้ไปให้ปลากิน
กิน
มันจะได้ไม่เหม็นด้วย
มันจะได้ไม่เหม็นด้วย
เออแล้วให้ปลากินด้วย
ใช่ฮะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน
ก็เอาอาหารไปกินเสร็จ
โซนไก่ชน
ปลาไก่เสร็จปุ๊บปลาก็กิน
หรือไม่ไก่มีไก่ดำมีไก่
อ่า
แล้วเราเอาปลาไปกินต่อ
เราก็ไม่เราก็ไม่ต้องให้เออเราก็กินขี้ไก่หาปลา
ใช่ใช่ประมาณนั้น
คือกระต่ายมันก็จะแบบอยู่กับไก่แบบนี้ฮะ มันก็จะกินอาหารไก่ไปด้วย
แล้วมันไม่มีคนมาขโมยไก่ขโมยไอ้นี่เหรอ
ทีหลังเลี้ยงให้ครบสิบสองราศีเลยดิ
อะฮะอ่า
แล้วแล้วแล้วก็ต่ายออกไข่บ้างยัง
เขาจะเลี้ยงมังกรเลย
กระต่ายออกไข่บ้างยัง
งูก็มากินไก่
นะ
เออ กูชอบอันนี้ว่ะกระต่ายของไข่บ้างเนี่ย
เสืออีก เสือ
เนี่ยโซนนี้ก็คือจะให้ให้กระต่ายเขาแบบเป็นเป็นที่
อ๋อ แต่เรากันที่ไว้แล้วใช่ไหม
กินของเขา ใช่ใช่
สลัดเหมือนที่ไปไปขอนแก่น
คือดูออกเลยว่าเขามีความสุขมากที่เขาชีวิตเขาไม่เคยอิสระอยู่แต่ในกรงไงเนี่ยตัวตัวใหญ่ๆนะเนี่ยแต่ตัวเล็กๆก็นี่ว่าซื้อมาตอนวันเกิดก็มาปล่อยกระต่าย
อืมอืม
อืม
แล้วก็อยากฝันว่าคืออยากให้กระต่ายมันอยู่เต็มสวนเลย
เดี๋ยวเต็มเลยพวกนี้
แล้วก็มันก็กินหญ้าของมัน
เดี๋ยวมึงก็เต็มแน่เหี้ย
เดือนเดือนหนึ่งนี่มัน
เหี้ยกระต่ายมันมาเต็มแน่ไม่ต้อง
มัน เดือนมาเนี่ยเร็วมากเลยอะกระต่ายเนี่ย
แต่แต่มันก็คือมันก็กินหญ้าของมันไป
ใช่แต่เวลามันออกลูกอะ
ใช่แต่หมายถึงว่ามันออกลูกบ่อย
อ่า ช่างมัน
ช่างมันใช่ไหมเดี๋ยว่วันหนึ่งก็ต้องบอกช่วยพาพาไปหน่อย
อา ไม่หนึ่งเราก็ปล่อยเขาอิสระ
ว่าพี่นพี่พี่นวัดเขา plan ไว้แล้วข้างหน้า พี่นวัดเขาจะตั้งตั้งเป็นแบบ
เอาไว้
อ่า
กระต่าย
ย่างเหรอ
ขายกระต่าย
ปิ้ง
เอาไว้ย่างเหรอกระต่ายย่างเหรอ
ย่าง กระต่ายย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกระต่าย
เฮ้ยไม่จริง ๆ เกิดมันออกมาเยอะๆทำไงวะถ้าพูดถึง
บริโภคได้นี่ก็มาย่างกิน
หนึ่งคือ
เอาจริงเหรอ
ขายไง
เราขายด้วยเราขายด้วย
ได้
ขายอะไรขายกระต่าย
สอง
ขายเนื้อได้
มัน
ขาย
ขายอะไร
คือมันอิสระมันจะเยอะก็ช่างมันเพราะว่า
หนึ่งขายกระต่ายสองขายเนื้อเลย
อ่า
เนื้อกระต่าย จริงๆต้องเลี้ยงห่านด้วยนะ
เพราะว่าคนคนอยากมาดูกระต่ายอิสระก็มี ก็คือมันอาจจะเป็นจุดแบบทำให้แบบ
ตอนนี้หมูแพงเขาบอกว่าให้ไปเอาจระเข้นะเลี้ยง
อ่าฮะ
ใช่
จระเข้ด้วยไหม
นะ เดี๋ยว
ว่าจะเลี้ยงไอ้นี้ไม่เหลือหมดแน่
เพื่อลดจำนวน ลดจำนวน
ไม่เหลือ
ลดจำนวนกระต่ายเหรอครับเลี้ยงจระเข้
เออ ใช่
มีใบกระท่อมนะใครใครกินใบกระท่อมมีใบกระท่อมนะฮะนี่นี่นี่ต้นกระท่อม
อันนี้เป็นระบบนิเวศ ใบกระท่อมเหรอ
กระท่อมนี่ไงโอ้ต้นอย่างนี้เดียวๆอยู่เลย
ใช่ครับ นี่ไงนี่ก็
ต้นน้อย
สมัยเด็กๆเลี้ยงหมดเลยทุกอย่าง
ตอนเด็กผมผมเลี้ยงตัวหนึ่งไก่แจ้สีขาวสวยมากเลย
ใช่ เลี้ยงหมด ผมเลี้ยง
ตอนหลังมันหายไปไหนไม่รู้
ผมเลี้ยงมีสี่ห้าสิบตัว
โอ้โห
เด็กๆเลยนะทั้งไก่เป็ดห่านเอาหมดกระต่งกระต่ายปลาหมด
แต่ที่สิริเขาไปถ่ายรูปทุกคาเฟ่ในกรุงเทพมาแล้ว ยังบอกว่าที่นี่ไม่มีที่ให้ถ่ายเลยนะ
ไม่มีมุมไม่ถ่าย
เออ
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสร้างแถวๆนี้ ต้องให้คุณมาดีไซน์เลย
โอ้ยไม่ไม่
นี่อาจารย์เอ
เอาเอาแล้ว
อะฮะ
เรื่องอาจารย์
แต่แล้วแต่พี่
แล้วแต่
พี่ไม่เกี่ยวเลย
แล้วแต่พี่เลยอย่าอย่าน้องไม่ยุ่งน้องไม่ยุ่ง
ให้นั่นก็ได้ให้ไอ้อะไรนะโบ้อะ
เพราะดีไซน์ไปก็ไม่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออน้องทำไปก็เท่านั้นน้อง
เออแน่สวยงามนะดูเดลอนเนี่ยเนี่ยของจริง
ใช่
นก
เออ มึงเอาอาจารย์เอมาดีไซน์กูว่ามึงได้แบบ
BNI เนี่ยเขาไม่อธิบาย แต่คุณทำตามนี้ แล้วเดี๋ยวคุณก็รู้เอง แล้วเขาก็จะไม่บอก
คือจริง ๆ อธิบายพี่
อธิบาย
จริงๆอธิบาย
ไว้ลองคุยแล้วเกิดว่าว่านั่นก็บอกนัดนัดกันแล้วก็ยังไม่ต้องคิดว่ามันจะไม่
ได้
work เคมีตรงกัน
เพราะวันนั้นน่ะเพราะว่าอาจารย์
อีหนูก็อยู่ งาน
เขาเอาโซลาร์เซลล์แล้วมาต่อ